สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ ก็วันนี้มาทำกับข้าวให้พ่อกินนะคะ ทุกคน
เห็ดให้พ่อ
ต้มเห็ดนะคะ
พ่อกับผู้บ่าวนนท์เนาะเพราะว่า แต่ว่าผู้บ่าวนนท์ก็ทอดไข่ไว้แล้วแหละ แต่พ่ออยากกินต้มเห็ดนะคะ ก็เลยมาต้มเห็ดให้พ่อกินเนาะ ก็ อันนี้จะเป็นเห็ดของเรานะคะ เห็ดที่แม่ใส่นึ่งเอาไว้แล้วก็แช่ฟิตเอาไว้นะคะ เพราะว่าทำอย่างนี้มันกินได้นานนะคะ ทุกคน เนี่ยอัดฟิตเอาไว้อย่างเงี้ยมันกินได้นานมาก แล้วพอถึงเวลานั้นก็เอามาใส่น้ำละลายกับหม้อเนาะ เป็นเห็ดละโงกนะคะ ทุกคน เห็ดละโงกนะคะ อันนี้ก็เป็นผัก ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ภาษาเขมรเขาเรียกว่าจูตะมุงนะคะ ไว้ใส่กับต้มเห็ดละโงกอร่อยมาก ตอนนี้ก็คือรอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่เห็ด ก็เสร็จเลยนะคะ ทุกคน ใส่เห็ดแล้วก็รอนะคะ นี่นะคะ เราใส่เครื่องใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดมาใส่เนาะ
อันนี้เราแกะออกจากถุงแล้วนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน้องอัดฟิตเอาไว้นะคะ ทุกคน
ดึงเลยอ่ะ
ก็เอาใส่ไปในหม้อเลย
แบ่งครึ่งหนึ่งก็แบ่งมาได้แล้วแหละ นี่ใส่ลงหม้อไปเลยแล้วกัน นี่นะคะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆละลายไปเองนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำเยอะเนาะ เพราะว่าเห็ดมันก็มีน้ำอยู่แล้วนะคะ ในตัวเห็ดมันก็มีน้ำอยู่แล้วเนาะ เราก็รอนะคะ รอให้มันละลายเนาะ ก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ ทุกคน ปิดหม้อไว้นะคะ รอ รอเวลานะคะ รีไฟเอาไว้นิดหนึ่งก็ดีนะคะ ทุกคน เพื่อความกันไหม้นะคะ <laughs> พ่อถามว่าจะอร่อยไหมนะคะ เราก็บอกว่าอร่อยก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ งานนี้ต้องรอดูนะคะ ไม่อร่อยก็ต้องกินนะคะ ทุกคน <laughs> อร่อยก็ต้องกิน ไม่อร่อยก็ต้องกินนะคะ <laughs> เนื่องจากแม่ไม่อยู่นะคะ ทุกคน แม่ไปเฝ้าสาวนุ่นเนาะ เราก็ทำกับข้าวบ้านเราเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวให้พ่อนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเสร็จกันเลย
ดูพ่อพาหลานเล่นนะคะ เข็นหลานนะคะ หลานอยากขี่จักรยานนะคะ เอาหลานก่อนนะคะ เพราะว่านั้นทำกับข้าวอยู่เนาะ
ทำหน้าอะไรงั้น
เอาไป
ยิ้ม
ไป
ยิ้มก่อน
นายปั่นปั่น ปั่นไม่ถึง ปั่นไม่ถึงนะ ปั่นไม่ถึง
ถึง
<laughs>
เจมกี่ตรุพานให้บุญ
เจมาครุเนี่ยห้องเวียมันมันเมียนเจียบ
เมียนเจียบวิถัน
เต
เจียบตาพง
ปอสาม
อ๋อ ผูก่อสร้าง
ห้องปสาม
หน่วย
เด็กคนนั้นอยู่ปสามอ่ะพ่อ
ปอสาม
เจ้าที่ท่าน้องโรงเรียนเจนเนี่ย ถ้าคนขายกับข้าวใช่บอกโอ้ขายอะไร
ที่อนุ เนี่ยลุหามุโรงเรียน
โรงเรียน
หน่วยหน่วยหน่วยเนี่ย
ทุกคนดูนะคะ อันนี้คือเห็ดมันละลายตัวแล้วนะคะ จากที่มันเป็นก้อนๆดูนะคะ มันก็ค่อยๆละลายแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็รอนะคะ อันนี้ก็หรี่ไฟเอาไว้เนาะ ก็รอนะคะ ตอนนี้รอ ให้มันค่อยๆละลายให้หมดนะคะ นี่นะ อันนี้ตรงนี้มันก็ยังแข็งอยู่เนาะ เห็ดละโงกนะคะ ทุกคนแบบอร่อยมาก แถวเนี้ยก็หายากมากเลยนะ ต้องแบบมีพี่คนหนึ่งอะแกเข้าไปหาในป่าทุกคนแล้วแบบนานนะคะ กว่าจะหาได้เนาะ ก็ทีหนึ่งสองสามวันเลยเลย กว่าแกจะได้เอามาขายนะ แต่ว่าไปหาตามตลาดนะคะ ทุกคนบางวันก็ไม่มีเนาะ อันนี้ไปซื้อในตลาดมานะคะ ถุงละไม่ถึงโลหรอกประมาณร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ก็ซื้อมาฟิตเอาไว้เนาะ ถ้าคนที่ชอบกินนะคะ พอดีพ่ออะทุกคนชอบกินเห็ดละโงกมากทุกคนนะคะ อันนี้ไปซื้อตามตลาดมาเนาะ บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะทุกคนในตลาดอะ ใช่ บางวันบางเจ้าเขาก็มีขาย บางเจ้าเขาก็ไม่มีขายนะคะ มันยังไงเนาะ มันหายากอะ เหมือนที่ว่าเนาะ ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะไม่ขึ้นนะคะ อันนี้เราก็รอนะคะทุกคน มาแล้วนะคะทุกคนคะ ตอนนี้ก็เกือบสุกแล้วนะคะ นันใส่ผักไปแล้วเนาะ ใส่ไม่สิ มัน มันเปรี้ยวๆอ่ะ อันเนี้ย ก็คือใส่ให้มันเปรี้ยวนะคะ เป็นผักที่เปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวก็นันก็จะเอาไปให้พ่อกินแล้วนะคะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาจบคลิปนะคะ เพียงเท่านี้เนาะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาทำกับข้าวให้พ่อกับผู้บ่าวนนท์นะคะ แล้วก็วันนี้มีพ่อมา พ่อ อ่า พ่ออุ่นเนาะ อ่า มาทำสีรสแล้วก็จะกินด้วยนะคะ นี่ข้าวที่ผู้บ่าวนนท์หุงไว้นะคะ ก็คือผู้บ่าวนนท์หุงข้าวมาไว้แล้วเนาะ ก็จะไปให้พ่อกินกันนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย